นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
อ่า วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาสังคมศึกษาในสาระหน้าที่พลเมืองกันนะครับ นักเรียนสำหรับหัวข้อในวันนี้ก็คือการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ครูขา ประชาธิปไตยคืออะไรเหรอคะ
ประชาธิปไตยเป็นระบอบการปกครองซึ่งประกอบด้วยคำว่าประชา หมายถึงหมู่คนหรือปวงชน กับคำว่าอธิปไตย หมายถึงความเป็นใหญ่ ดังนั้นคำว่าประชาธิปไตยจึงหมายถึงความเป็นใหญ่ของปวงชน พจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายของคำว่าประชาธิปไตยไว้ว่าแบบการปกครองที่ถือมติปวงชนเป็นใหญ่ ดังนั้นประชาธิปไตยก็คือระบบการปกครองของรัฐซึ่งบริหารอำนาจรัฐมาจากเสียงข้างมากของพลเมือง โดยพลเมืองอาจใช้อำนาจของตนโดยตรงหรือผ่านผู้แทนที่ตนเลือกไปใช้อำนาจแทนก็ได้ หรืออาจถือตามคำกล่าวของอดีตประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา อับราฮัม ลินคอล์น ที่ว่าประชาธิปไตยเป็นการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนนั่นเอง
ครูคะ ครูคะ วันนี้หนูไปห้องสภานักเรียนมา ได้ฟังพี่ประธานสภานักเรียนได้เล่าถึงสภานักเรียน หนูเลยรู้ว่าสภานักเรียนคืออะไร หนูขอถามอีกนิดนึงนะคะ แล้วบทบาทของสภานักเรียนในระบอบประชาธิปไตยควรเป็นยังไงคะ
อืม บทบาทของสภานักเรียนในระบอบประชาธิปไตย นอกจากสภานักเรียนต้องมีที่มาตามระบอบประชาธิปไตยคือการเลือกตั้งที่กำหนดไว้ในธรรมนูญของโรงเรียนแล้ว บทบาทหน้าที่ของสภานักเรียนถือเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้การฝึกภาวะผู้นำ จิตอาสา และความรับผิดชอบให้แก่นักเรียน โรงเรียนต้องส่งเสริมทำงานของสภานักเรียน เช่น หนึ่ง ฝึกฝนภาวะความเป็นผู้นำในการปฏิบัติกิจกรรมเพื่อส่วนรวมตามหลักธรรมาภิบาลให้แก่นักเรียน สอง ปกป้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของตนเองและเพื่อนนักเรียน โดยใช้กระบวนการประชาธิปไตยและแนวทางสันติวิธี สาม ส่งเสริมสนับสนุนและมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนและส่วนรวม สี่ สืบสานความรู้ภูมิปัญญาอนุรักษ์วัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของชาติ ห้า เป็นผู้นำเพื่อการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนและสังคม หก ประสานและปฏิบัติงานร่วมกับทุกหน่วยงาน ทุกองค์กรและชุมชนต่างๆ เจ็ด รณรงค์ให้นักเรียนทำความดีเพื่อเป็นประโยชน์ต่อโรงเรียน
หู สุดยอดไปเลยค่ะครู
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ อ่ะ ลองให้แฮปปี้ออกมาหน้าห้องเล่าให้เพื่อนๆฟังสิ สภานักเรียนกับประชาธิปไตยเกี่ยวข้องกันอย่างไร ปีนี้ได้ไปทำงานสภานักเรียนกับพี่ๆ ได้อะไรมาบ้าง
นั่นไง งานเข้าหนูจนได้
เอานะ มีของดีต้องโชว์ อ่ะ ปรบมือให้เพื่อนๆหน่อย
สภานักเรียนสามารถทำให้หนูได้รู้ว่าสภานักเรียนถือเป็นกลไกสำคัญให้นักเรียนเห็นคุณค่าของระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย และเพื่อการพัฒนาสังคมในโรงเรียนให้เป็นสังคมประชาธิปไตย สภานักเรียนจึงเป็นกระบวนการในการพัฒนาศักยภาพการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี เป็นเวทีให้นักเรียนได้ฝึกทักษะและประสบการณ์ ตามวิถีประชาธิปไตย ส่งเสริมให้นักเรียนได้รู้จักสิทธิและหน้าที่ของตนเอง และรู้จักเคารพสิทธิและความคิดเห็นของผู้อื่น ก่อให้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และรู้จักคิดอย่างมีวิจารณญาณ ฝึกให้นักเรียนมีความรับผิดชอบในหน้าที่ต่อตนเองและสังคม ส่งเสริมความสามัคคีและให้เกิดความมีน้ำใจต่อหมู่คณะ ให้สร้างนักเรียนให้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่า เป็นพลเมืองดีในสังคมประชาธิปไตยที่มีคุณภาพ
อ่ะสุดยอดเลยนะครับปรบมือให้เพื่อนอีกครั้งครับผมนี่ถือว่าเราก็สามารถบูรณาการความรู้ของวิชาสังคมศึกษากับสภานักเรียนได้แล้วนะครับนักเรียน หมดเวลาพอดีเลยอ้าวหัวหน้าบอกครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
แฮปปี้ เลิกเรียนแล้วเธอพาฉันไปห้องสภานักเรียนอีกรอบหน่อยนะ ฉันอยากไปเห็นพวกเธอทำกิจกรรมอะ
ไปกันเลย